ออมทองรายเดือน ฟีเจอร์สุดพิเศษจากแอป Goldnow ขั้นตอนการสร้างโปรไฟล์ออมทองรายเดือน ง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอน 1. กดเพิ่มโปรไฟล์ 2. กรอกข้อมูลโปรไฟล์ ระบุยอดเงินออมต่อเดือน
เลือกวันเวลาที่ต้องการเริ่มออม
และกดยืนยันเพิ่มโปรไฟล์ 3. ใส่รหัสผ่าน หน้าจอแสดงทำรายการเสร็จสมบูรณ์ โปรไฟล์การออมทองจะปรากฏที่หน้าหลัก ขั้นตอนการแก้ไขโปรไฟล์ออมทองรายเดือน ง่ายๆ แค่ 5 ขั้นตอน 1. กดเลือกโปรไฟล์ที่ต้องการแก้ไข 2. กดแก้ไขโปรไฟล์ 3. แก้ไขส่วนที่ต้องการ และกดยืนยันแก้ไขโปรไฟล์
4
ใส่รหัสผ่าน
5
กดใช่เพื่อยืนยันการทำรายการ หน้าจอแสดงทำรายการเสร็จสมบูรณ์ เพียงแค่นี้ก็ออมทองระยะยาวกับ Goldnow ได้แล้ว Goldnow ซื้อขายออม ครบจบในแอปเดียว